สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ผมก็จะได้มานำเสนอให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ ในคลิปนี้นั้นราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะนำเสนอเป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งบางแบบบางเหรียญนั้นมีราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทสูงสุดเลยนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกเหรียญไม่ใช่ทุกแบบที่จะมีราคานะครับ มีทั้งแบบที่ไม่มีราคาและก็แบบที่มีราคาแพง ซึ่งมีการได้ค้นพบเจอจริงนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ขอให้ชมคลิปอย่างช้าๆอย่างละเอียดจนจบคลิปนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญ ห้าสิบ สตางค์รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ถ้าแบบภาพแรกนี้ที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ยังเป็นแบบที่ยังหาง่ายยังไม่นิยมนะครับ ยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ในระบบหมุนเวียนนะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ แบบภาพแรกนี้ยังไม่มีราคานะครับ ส่วนแบบที่มีราคาแพงที่ผมได้พูดมาข้างต้นนะครับ ว่ามีราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นแบบภาพนี้นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้น เป็นรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้นจะเป็นแบบหมุนเวียนนะครับ เป็นแบบหมุนเวียนนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่ผลิตปิดบล็อกนะครับ ซึ่งมีการได้ค้นพบเจอจริงนะครับ และก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆใหม่วิ่งนั้น ราคาอาจจะสูงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ ย้ำนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญผลิตผิดบล็อกแบบนี้นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญเป็นรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นแบบหมุนเวียนนะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะไม่งงนะครับ ก็ให้สังเกตกันหน่อยนะครับเผื่อได้พบเจอนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมามีการค้นพบเจอจริงนะครับ มีอยู่จริงนะครับ